สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาหาเก็บเห็ดครับผม เก็บเห็ดเกาหลีครับ นึงบ่รู้ว่ามันจะมีบ่ โอ้ มีแต่เห็ดหลินจือ โอ้ เหยียบหนาม หนามเอ้ย บ่มี โอ้ เห็ดหูหนูพี่น้อง พุ้นนะ ขอนนี่บักหลายเลย พุ้นนะ โอ้ พอดีเลยแกง พอดีเถาะ เอา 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 เอ๊ะ โอ้ย หลายเลย เอา
เอาไป
อย่าว่าเวีย เอาเลี้ยว มึงพี่น้องเอ้ย ได้แกงพอดี บ่แก่ บ่แก่ พอดีเลยนี่
เอาขอนเดียวก็พอดอกเนาะ
หามว่ามาเลาะเห็ดละโงกกับเห็ดเผิ้งว่าซั่นพี่น้อง มันบ่มี ยังบ่ออกอยู่
คือหลายแท้เนาะ
ฝนนั่งก็หึม เก็บโลดใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ดอก
เห็ดบ้านเฮาบ่ออกสิเนาะ โอ้ มีหนอนด้วย
เออ ไปล้างเอา
มันแก่แล้ว หูใหญ่โพด บ่มีเห็ดหูช้างบ่หู
หูช้างเฮ็ดเอาแล้วอยู่พุ้นแหล้ว มหาวิทยาลัยเกษตรพุ้นแหล้ว เอาดึงเอา นี่แกงใส่หน่อไม้พอดีตัวเฮา นี่ลงไปอันนี้ไปเอาหน่อไม้จักสี่ห้าหน่อก็ได้นี่
สองหน่อก็แกงบ่อิ่ม บ่เบิด
ไม่เล่าเหงานะแม่ มันจะดึงสุ่มสี่สุ่มหกดิ เออ มีเหงาอยู่เนาะ โอ้ ไม้บ้านนี้ออกนี่ดีเว้ย
เนาะ เห็ดบ้านเฮาเนาะ
ไม้บักเกาลัดวะนี่เนาะ
ดอกแก่บ่ต้องเอาเด้อครับ เอาแต่ดอกอ่อนๆ
นี่มันแก่มัน
ยัง กำลังนุ่มๆอยู่
ป๊าด พุ่นอีกขอนหนึ่ง เบิ่งพี่น้องพุ่น ว่าพุ่น จานพานอยู่น่ะ หลายคัก หลายคัก
หันทางนี้มา
พุ่น ป๊าด อีกขอนหนึ่งทางในพุ่น พุ่น นี่มาทางนี้ เท่าๆๆ ทางนี้ เร็วๆ เออ ที่ นี่พี่น้อง หลายคักหลายเนี่ย เดี๋ยว ป๊าด เห็ดมันเฒ่าแล้วบ่เนี่ย
หลายคัก
ตั้งแต่นี่
อย่าโจม อย่าโจม มาหั่นแหละ
เห็ดหูหนู โอ้ เละไปแล้วทั้งนี้ เละไปแล้วเนาะ เละไปแล้ว เฒ่าไปแล้ว ขอนนั่น พี่มาขอนพี่เถาะ โอ้ ขอนพี่กะหลาย อึ๊บ อึ๊บ ระวังหนามเลย เอานี่ควันนี่ โอ้ หนุ่มๆ เลยควันนี่ เป็นไงพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ จะค่ำนี่นะ ตำข้าวเบียร์ใส่นะ โอ้ ทางในมันนะ พู้นนะ โอ้ เห็ดเผิ้งบอกเนาะ เห็ดเผิ้งยังบอกอยู่พี่น้องเอ้ย นั่นเห็ดหยังวะ เสียเห็ดกำลังออกพี่น้อง เห็ดกำลังออก เห็ดกำลังออก นี่เห็ด เห็ดหยังมัน เห็ดกำลังออก เชื้อมันกำลังนี่ ตอนยังบ่พอซื่อๆ ดอกผมว่า ฝนหึมมาอันสองมื้อแล้วนี่ ฝนตกสองมื้อแล้ว เอาก็เอาเลยนี่ บ้านเฮามันคือออกแล้ว อยู่นี่คือนานออกแล้ววะ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวมีมารอบมาเก็บเห็ดเผิ้งเห็ดละโงก เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งใหม่ครับ นี่เชื้อมันกำลังขึ้นพี่น้องนี่ เนาะ แค่นี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผม